เนียน เขาซุ่มเดินเนียนๆไปเรื่อยๆเขาเดินเนียนๆเดินตรงๆมาเรื่อยๆ
ไม่เก็บแล้ว อันนี้สามใบครับ สามใบห้าสิบร้อยหนึ่งสิบใบรางวัลใหญ่
เก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
ปิงโก
ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปแล้วระเบียบวาทะศิลป์
โอ้
รออยู่เมื่อไหร่จะขึ้นคะแนนนาที
เห็นสาวพม่ามองไหมเมื่อกี้ สาวพม่ามองว่าสวยมากเลยนะแปล
เบอร์เลยครับรางวัลใหญ่ครับ
เราแปลได้เมื่อกี้ว่าหล่อมากเลยค่ะอย่างนี้
เล่นปิงโกไหมครับนะครับ
นี่นะคร
คอยัคอยกำลังอยู่นะ
บ อันนี้ใครอันนี้นางเอกแจนรัศมีใช่ไหมสวัสดีครับ เรากำลังจะไปรำบวงสรวงนะครับ หลวงพ่อทันใจโดยทีม ชาวคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ ถ้ากล้องสายนิดนึงขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า อีกมือนึงจะถ่ายรูปหันหน้า ดีครับ มีแต่คนหล่อๆ ใช่ครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฮะ ไม่ใช่เหรอ รูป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 นี่
สี่ครั้งเลย
มันสวมหัวได้ไหม
ให้เขียนที่คมเลยนะครับเขียนเลยนะครับเขียนเลย
แบบ ของเล่นแพง
นะครับเขียนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
หาดูนะครับแล้วก็ มาเอาตะขอด้วย โอ้มาแล้วเขาจะนำถวายครับเขาจะนำบวงสรวงอ่าเขาเรียกว่านำอ่านำถวายด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยเอาพี่นางที่ตบมือหน่อยเร็วโอ้ยสวยมากเลยครับโอ้ระเบียบวาทศิลป์นะครับสามร้อยกว่าชีวิตแค่มาที่นี่นี่ก็เป็นเวทีแล้วเนาะวัดตรงประเทศธรรมดาครับมีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นลิกงลิเกไม่ว่าจะเป็นหมอลำลำตรงลำตัดไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่บทบาทการแสดงของอาระเบียบวาทศิลป์นี้มากด้วยนะครับเอาสุดยอดครับเดี๋ยวเขาจะมารำนะครับเดี๋ยวขอใช้
โอ้ อันนี้มันบังนี่มันบัง ว้าขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ
เสียงของเสียงหมูนะครับเดี๋ยวเสียงหมูจะได้เปิดเพลงเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้อยู่แล้วก็โยมก็ไปดูกันได้นะครับไปดูเนาะ
ขออนุญาตนะครับ
ดูได้นะครับไปดูได้เลยนะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับเดี๋ยวทางเสียหมูเขา จะทำ เรียบร้อยแล้วเปิดเพลงแล้ว นะก็ไปยืนแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วเอาก็เอาโอ้โหแต่งตัวไม่ได้ โอ้โหงามแบบที่ว่านะครับแจ่มจรัสแม่งามแบบที่เรียกว่าแจ่มจรัส
ลูกพี่ลูกพี่ สวัสดีสองพันหนึ่งร้อยสิบห้าดวงเออ
นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย
ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับแล้วก็สวัสดีสองพันสองร้อย
แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าผู้หญิงหล่อผู้ชายสวยแน่นะครับนี่เห็นไหมเออขณะนี้ก็จะมารำ
สี่สิบเก้าคนนะครับ ในบรรยากาศลำบวงสรวง
นะครับก็เรียกว่ารำแก้บนให้นะครับเพราะว่ามาทำอามาเปิดการแสดงณจุดนี้ก็จะรำถวายอ่าอ่าพุทธทาสทันใจหลวงพ่อทันใจเนาะในขณะนี้นะครับทางทีมงานวงของระเบียบวาทะศิลป์จะมารำถวายพ่อทันใจนะครับที่หน้าโบสถ์เนี่ยนะโบสถ์เนี่ยนะครับอายมจะมาดูก็มาดูนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายเลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มรำแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันอีกนะเนาะมาเห็นใกล้ๆมาเห็นใกล้ๆแหมมามาก็เรียกว่ามา
ช่างภาพขออนุญาตเข้าพื้นที่เด้ อ
มาโปกตัวเลยเนาะถ่ายรูปด้วยก็ได้เนาะหลังจากหลังจากรำแล้วเนาะหลังจากรำแล้วนะครับเออดูนะครับเอออย่า ดูดูห่างๆนิดนะครับอย่าไปใกล้ชิดมากนะครับอ่า อย่าไปใกล้ชิดมากนะครับอ่าดูดูห่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะได้ทำพิธีในการรำถวายอ่าหลวงพ่อทันใจอาที่หน้าโบสถ์เมือง นะครับเพราะว่า นี่เป็นงานแรก เลยแล้วก็ เป็นเป็นงานคืนแรกเนาะเป็นงานคืนแรกด้วยนะครับก็เลยบอกว่า ทำทำก็ต้องทำให้เต็มสุดไปเลยนะครับอ่า
มือแบบ
ขณะนี้นะครับทาง ทีมงานนักรำนักแสดงของ ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยนะครับก็จะมารำถวายเจ้าพ่อ มาถวายพ่อ พระเจ้าทันใจนะครับถวายที่
มือสั่นอ่ะสวัสดีครับอู
ตรงห้น้าโบสถ์นั้นนะครับขณะนี้ไปพร้อมกันที่หน้าโบสถ์แล้วนะครับเดี๋ยวรำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะเดินทางกลับไปยังที่เวทีนะครับ
เออได้อยู่ดีนะเอไอ มันช่วยนิดหน่อย สวัสดีครับ ขออภัยที่มือสั่นนะครับแอดมิน
แล้วก็รอจนเปิด
ถ่ายรูปไปด้วย
งานก่อนจะอำเภอแม่สอด เปิดเสร็จเรียบร้อย ก็จะ เริ่ม เปิด
ตอนนี้ อยู่กับ
นะครับ จากนั้นก็ โยมมาถึงได้ ครับ สาวเด้อ เขียนนะครับ นะครับ การทำการก็เขียนได้เนาะไม่เป็นไรเพราะว่า โยมดีอยู่แล้ว แต่ว่าโยมก็
ด้วยนะ
คนเดียวเนาะอันนี้นะแต่โยมมาจาก แต่แต่โยมคนเดียวโยมจะทำก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ทำก็ไม่เป็นไร ครับโอ้โหเนาะ ผู้ชายสวยผู้หญิงหล่อทุกคนนะครับอ่า ระเบียบวาทะศิลป์